ไม่น่าจะมีคนมาขอไปเที่ยวแต่ แต่น่าจะขยายไปเยอะ ตอนนี้ผมอยู่ มีกระต้มเหลืออยู่แนวรั้วเขาเลย หน้ากว้างเนี่ยประมาณสามสิบเอ็ดเมตรกว่านะครับสามสิบเมตรกว่ายาวก็ลูกเก้าสิบลึกเยอะขายแบ่งขายแบ่งไร่เดียว เราเกิดจริงๆข้างหน้าแต่ว่า ไม่พอให้เวลาเหมือนกันโปรโมชั่น
เอาแปลงไหนก็ได้ก่อนกัน
อ่านะไอ้นู้นก็มืออะไรเงี้ยนะสองรายการมาที่นี่โอเคก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่เด่นมากเพียงแต่หาคนให้เจอไม่ง่ายที่จะเจอที่ลักษณะแบบนี้ในซอยในอะไรมีแต่ว่าพอมาเจอนี่โอ้มีโอกาสแล้วราคาถามว่า หกพันไม่ได้สูงอ่ะ เราขายทั่วๆไปก็อยู่มาห้าพันอย่างสวนมะลิเราก็ต้องห้าพันเออนี่ติดถนนแต่เพียงแต่แปลงใหญ่หน่อย
คนครบยัง อันนี้นะคะ เนื้อที่น่ะเหลืออีกคนนึงอ่า อยากรู้เหมือนกันใครจะขายแปลงเนี่ย
อันนี้ได้ Vision Pro แน่เลย
แปลงเนี้ยน่าขายนะ
คะ
อันนี้ได้ Vision Pro แน่เลย
อันนี้นะคะ แปลงนี้
สองเขต
อันนี้โฉนดอีกใบหนึ่ง อันนี้โฉนดอีกใบหนึ่ง
มีสองเขต
แปลงนี้สองโฉนดติดกันอ่ะนี่เรายืนอยู่สองฝั่งนี้ปรับถมมาแล้วหลายปี ฝั่งนี้ปรับถมมาแล้วปีหนึ่งนะคะ อันนี้เพิ่งปรับถมไปปีหนึ่งทีนี้โกดังก็สร้างได้ประมาณที่ปรับถมแล้วแต่ตรงต้นกกตรงนั้นน่ะ เราสับเรามีบ่อน้ำสำรองน้ำไว้เพื่อการเกษตรอยู่แล้วตรงนั้นตรงที่เป็นต้นกกขึ้นสูงๆอะไรเป็นบ่อน้ำ ใช่ ก็คือสี่ล้านเก้า